สวัสดีครับ วันนี้โอกาสดี ลุงผอ.เข้าเมืองนะครับ ก็จะพาพวกเราไป นมัสการไหว้พระธาตุศรีสุราษฎร์ นะครับ กันที่บนยอดเขาท่าเพชร ถนนสาย บ้านดอนนาสารหรือว่า เป็นสายที่ผ่านราชภัฏสุราษฎร์ธานี นะครับ ซึ่งเป็นที่ทำการของ หน่วย ศึกษาธรรมชาติเขตห้ามล่า สัตว์เขาท่าเพชรนะครับ ซึ่งสวยงามมาก ซึ่งหลวงพ่อก็เคยมาสมัย ที่หลวงพ่อยังเรียนวคสุราษฎร์ธานี นะครับ ก็ นี่ก็คือสำนักงานนะครับ เป็นสำนักงาน ซึ่งมีต้นไม้เยอะนะครับอนุรักษ์เป็นเขตศึกษาธรรมชาติด้วย นะครับผ่านก็ต้องผ่านด่าน นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพาพวกเราไปดูทิวทัศน์ นะครับอันสวยงาม ต้องคารวะเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับก่อนจะเที่ยวชมวิวของเขต ห้ามล่า สัตว์เขาท่าเพชรนะครับ ซึ่ง ตรงนี้หลวงพ่อคุ้นเคยตั้งแต่สมัย สามสี่สิบปีที่แล้ว นะครับสามสี่สิบปีที่แล้ว ซึ่ง ลุงผอได้มาเรียนที่วิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานีก็เป็นที่ที่ออก ชวนพรรคพวกมา เที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนมัสการพระธาตุศรีสุราษฎร์ซึ่งพระธาตุศรีสุราษฎร์นี้ มีความเป็นมานะมีที่ไปที่มาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนยอดเขาท่าเพชร นะครับตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมือง นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะ ออกจากในเมืองก็สาย บ้านดอนนาสารหรือว่าสุราษฎร์นาสาร นะครับสายโกนะครับ มาไม่กี่กิโลนะครับอยู่ ซ้ายมือ ซ้ายมือนี่ขับรถขึ้นเขาภูเขามานิดหนึ่ง สัก กิโลครึ่ง จะมีด่านของเจ้าหน้าที่ นะหน่วยหน่วยรักษาพันธุ์สัตว์นะเขาท่าเพชร นะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งแหล่งศึกษาธรรมชาติด้วยตรงนี้ ที่เรียบร้อยมีต้นไม้ใหญ่โต นะครับอาณาเขต ก็ไปค้นหาเอาดู อ่า ลุงผอจะแบ่งเป็นสองคลิปนะครับคลิปนี้จะพามาไหว้พระธาตุศรีสุราษฎร์ก่อน นะครับเสร็จจากไหว้พระธาตุศรีสุราษฎร์แล้วเนี่ย เดี๋ยว จะพาชมวิว นะครับบนเขาท่าเพชรเนี่ยเห็นในตัวเมืองสุราษฎร์อะไร เยอะแยะไปหมดนะครับ อ่า นี่ก็ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล นะครับ ทรงปลูกคือคือต้นพยอมนะครับคือต้นพยอม นะ ปกติเนี่ยถ้าไม่มีโควงโควิดอะไรเนี่ย ก็จะ ห่มผ้าพระธาตุนะครับแห่ห่มผ้าพระธาตุมีงาน บุญอะไรบบุญอยู่วันประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดมีนาคมของทุกปีนะครับเป็นงานประจำปี ห่มพระธาตุนะครับ แต่ว่าพอโควิดนี่ไม่แน่ใจนะครับ นะนี่พระธาตุศรีสุราษฎร์นะครับพระธาตุศรีสุราษฎร์ ครับ เป็นเป็นพระธาตุที่อยู่บนเขาท่าเพชร นะครับ บนเขาท่าเพชร ซึ่ง ศิลปะเป็นเป็นศิลปะศรีวิชัย นะศรีศรีวิชัยปน อ่า อ่า รัตนโกสินทร์นะครับ ศรีวิชัยปนรัตนโกสินทร์ ซึ่ง ครับ ซึ่ง เป็นพระธาตุที่มีรูปทรง นะ มีรูปทรงที่ไม่เหมือนใครเดี๋ยวหลวงพ่อ จะพาเดินวนรอบก่อนนะครับ จะเดินวนรอบพระธาตุก่อน อันนี้ก็ต้นพยอมเหมือนกันนะ ต้นพยอมเหมือนกันที่สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์ นะครับ ทรงปลูก นะวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคม เคยไม่เคยรู้จักต้นพยอมก็ดูซะนะครับ นี่อยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่คือต้นพยอม นะต้นพยอม ก็เยอะอยู่นะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับไม้เนื้อดีด้วย นะ คนก็ไม่เยอะแต่ก็มีคนก็ขึ้นมาอยู่ เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆ ซึ่ง หลวงพ่อก็คงจะ ไม่พาไปเวียนรอบหรอกนะใช้ใช้เวลา นะใช้เวลาเพราะหลวงพ่อมา มาส่งงานนะครับมาส่งงานที่เขตพื้นที่ นะ มาส่งงานที่เขตพื้นที่แล้วก็ถือโอกาสมา นมัสการพระธาตุนะนานแล้วที่หลวงพ่อไม่เคยมาครับ ไม่เคยมา เอาละไม่บรรยายแล้วนะให้ชมกันเองตามสะดวกเลย นะครับ เพราะว่าประวัติก็คร่าวๆแบบนั้นแหละนะครับ ได้นมัสการ องค์พระธาตุกันแล้วนะครับ ซึ่ง ลุงผอ ก็คิดว่า ถ้ามีโอกาสดี พวกเราก็คงมีสักครั้ง นะครับ ได้มา นมัสการท่านนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อตนเองบนเขาท่าเพชรนะครับห่างจากตัวเมืองไม่มากนะครับตัวเมืองสุราษฎร์ธานี ไม่มากนะครับก่อนจะถึง มหาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี นะครับ ก็ ลุงผอก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้มานมัสการ นะครับ พระธาตุศรีสุราษฎร์ศิลปะสมัยศรีวิชัย ปฐม รัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่ง เป็นพระธาตุที่สวยงาม มีที่ไปที่มานะครับ อยู่ในเขต อนุรักษ์นะ ห้ามล่าสัตว์ เขาท่าเพชรนะครับ ซึ่ง ลุงผอก็นานแล้วไม่ได้ย่ำกลายเข้ามานะครับ ก็อยากให้พวกเราได้มานะครับ ซึ่ง อองค์พระธาตุนะครับ เป็นองค์พระธาตุที่สวยงามรูปทรง รูปลักษณ์ที่แตกต่างไปจากที่อื่นนะครับที่อื่น เท่ากับว่าเราได้มาเฝ้ามากราบนมัสการ พระพุทธองค์นะครับพระพุทธองค์ ซึ่ง เราชาวพุทธนะครับหรือไม่ชาวพุทธก็มาชมวิวมาชมศิลปะได้นะครับ ก็คิดว่า คงมีประโยชน์นะครับคงมีประโยชน์ต่อพวกเราไม่มากก็น้อย นะ ยังไงเสียก็ช่วยกดไลค์นะครับช่วยกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามให้ลุงผอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พาเที่ยวพานมัสการพาไหว้พระธาตุศรีสุราษฎร์ นะ อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีบนเขายอดเขาท่าเพชร นะครับ ก็ ยุติ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะพาคลิปต่อไปเนี่ยจะพาไปชมวิวทิวทัศน์ ในในเขตอนุรักษ์สัตว์นะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์เขาท่าเพชร เขตศึกษาธรรมชาติเขาท่าเพชรอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ